ขนมเข่งครับของโปรดของพ่อบ้าน ปกติก็จะมีในช่วงเทศกาล แต่ว่าพ่อบ้านชอบกินก็เลยต้องทำกินเองแบบนี้ครับ มีไส้ด้วย เนื้ออร่อยเลยละครับ กินกับกาแฟดำเข้ากันมากๆ เนี่ยครับ ไส้ล้นๆเลย วิธีทำเป็นยังไงมาดูครับ พ่อบ้านเอาถั่วเขียวซีกไปแช่น้ำ 6 ชั่วโมง แล้วก็นำมานึ่งแบบนี้ครับ ใช้เวลานึ่ง 30 นาที จนกว่าถั่วเขียวจะนิ่มดี จากนั้นไปเตรียมแป้งข้าวเหนียวใส่อ่างผสม ใส่น้ำตาลทรายไม่ขัดสี แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลโอทึ้งครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นพ่อบ้านก็จะทยอยใส่กะทิครับ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆนวดไปก่อนแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ เหมือนกันครับทยอยใส่แล้วค่อยๆนวด เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลจะละลายออกมาอีก แป้งของเราก็จะเหลวเกินไปครับ ค่อยๆนวดไปแบบนี้จนกว่าน้ำตาลจะละลายแล้วก็เข้ากันดี หรือจะเอาน้ำตาลไปละลายเป็นน้ำเชื่อมมาก่อนก็ได้ครับ เนี่ยครับ ของพ่อบ้านใส่ไปเลยแล้วก็นวดจนได้เหมือนนมข้นแบบนี้ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปครับ แล้วก็ขยำให้เข้ากัน เอาละเราพักแป้งไว้ก่อน จากนั้นเราไปเตรียมทำไส้ขนมครับ ตำสามเกลอซะก่อน ใส่รากผักชีกระเทียมลงไปตำ จากนั้นก็ใส่พริกไทยป่น หรือใครจะใส่พริกไทยเม็ดก็ได้ครับ ตำให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมทำการเจียวหอมเจียวแบบนี้ครับ เราเอาหอมแดงไปสับให้ละเอียดแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำมันเจียวให้เหลือง จากนั้นก็ไปกรองแยกน้ำมันไว้ แล้วมาดูถั่วเขียวที่เรานึ่งไว้ครับ เนี่ยครับ เปื่อยดีแล้ว เราก็มาตั้งกระทะผัดสามเกลอให้หอมซะก่อนเนี่ยครับ น้ำมันที่เราใช้ก็เป็นน้ำมันหอมเจียวเนี่ยแหละครับ ใส่มานิดนึง แล้วก็ผัด พอสามเกลอหอมดีแล้ว เราก็จะใส่ถั่วเขียวที่เรานึ่งไว้ลงมาผัดครับ ผัดให้ทั่วเลย แล้วก็หอมดี แล้วก็ใส่น้ำตาลลงมา เดี๋ยวเราผัดให้ทั่วก่อน จากนั้นเราก็จะใส่หอมเจียวที่เราทำไว้ลงมาครับ คราวนี้เราจะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จะบี้ให้ถั่วเนี่ยเขาแตกนะครับ เนี่ยครับ บี้ให้แหลกเลย เป็นไส้ขนมแบบนี้ ผัดจนเข้ากันดีเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะพักให้เย็น ไส้ขนมเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะไปทำการปั้นเป็นก้อนไส้ขนมแบบนี้ ขนาดประมาณ 20 กรัมครับ จากนั้นเราไปเตรียมกระทงขนมเข่ง วันนี้ใช้กระทงใบตองแห้งขนาด 7 เซนเนี่ยครับ เราเช็ดให้สะอาดก่อน จากนั้นก็นำมาทาน้ำมันหอมเจียว ตักขนมใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ใส่ไส้เข้าไปตรงกลาง แล้วก็ใส่ขนมลงไปให้เต็มกระทงแบบนี้ แล้วก็แต่งหน้ากระทงนิดหน่อย ทำทุกกระทงเลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะตั้งน้ำรอให้น้ำเดือดเลย เอาละเราใส่ลงไปให้ทุกๆอันเลย ปกติที่เคยกินก็เป็นขนมเข่งแบบไม่มีไส้ จะมีแต่แป้งหนึบๆ อันนั้นพ่อบ้านก็ชอบนะครับ วันนี้จะทำแบบที่มีไส้ด้วย แล้วก็มีมะพร้าวอ่อน อร่อยเลยละครับงานนี้ ใส่ไปให้เต็มก่อน จากนั้นก็แต่งหน้ากระทงสักนิดหน่อย แล้วก็นำขึ้นนึ่งได้เลย เราจะนึ่งด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ ใช้เวลานึ่ง 30 นาที พอเสร็จแล้วเราจะยกลงพักไว้ให้เย็นให้ขนมเซ็ตตัว นี่เราก็จะได้ขนมเข่งพร้อมทานแล้ว แบบนี้เลย ขนมของเราก็จะไม่ติดกระทงครับ แล้วก็แป้งก็ไม่ได้เหลวเกินไป ไม่ได้นิ่มเกินไปครับ จะประมาณนี้ ก็ยังมีความหนึบๆเหนียวๆอยู่แบบนี้ครับ เนี่ยครับ เนื้อขนมก็หวานกำลังดีไม่หวานมาก อร่อยด้วยเนี่ยครับ ไส้ขนมอยู่ตรงกลาง ล้นๆเลย กินคู่กับกาแฟดำตอนเช้าๆ อร่อยเลยละครับ ลองทำดูครับขนมเข่งทำไม่ยากเลย รสชาติก็อร่อยด้วย ส่วนวัตถุดิบที่ใช้ก็ตามที่ขึ้นไว้ให้นี้เลยครับ ลองทำดูนะครับ